เมียพระเอกรุ่นใหญ่เจอชาวเน็ตเหน็บแรงดูไม่แพงโป๊เกินงาม โมก้าฟาง หรือ ฟางหยวน ภรรยานางแบบรุ่นน้องของกัวฟู่เฉิง AaronKwok พระเอกจตุรเทพฮ่องกง กลายเป็นเป้าโจมตีของชาวเน็ตหลังเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เธอคนนี้ได้โพสต์ช็อตในชุดว่ายน้ำพร้อมแว่นตากันแดดแบบโอเวอร์ไซส์โดยโพสต์เป็นท่ายืนหันหน้าเข้าหากล้องอยู่บนเรือระหว่างไปท่องเที่ยวพักผ่อน จากตรงนี้ชาวเน็ตก็รุมวิจารณ์ว่าโป๊เกินไปไหม เปิดขาจนจะเห็นไปทั้งสะโพกอยู่แล้ว แถมแผ่นหลังก็เปิดกว้างรับแดดรับลมไปอีก โดยก่อนหน้านี้เอง โมก้าฟาง ก็เจอกรณีว่าชอบโพสต์อวดรวยใช้ของแบรนด์เนมหรูไปทั้งเนื้อทั้งตัว แม้แต่สเก็ตบอร์ดก็ยังเป็นมาจากแบรนด์ ชาแนล งานนี้หลายคนมองว่าชาวเน็ตที่ไปวิจารณ์ โมก้าฟาง นั้น เป็นเพราะแอบตาร้อนเผากับชีวิตที่น่าอิจฉาของเธอหรือเปล่า เพราะจากภาพในชุดว่ายน้ำก็ไม่ได้ดูโป๊ขนาดนั้น แถมท่าทางโพสต์ของเธอก็ปกติไม่ได้จงใจจะยั่วยวนจนเกินงาม สำหรับโมก้าฟาง วัย สามสิบสี่ ปีเข้าพิธีวิวาห์กับกัวฟู่เฉิง วัย ห้าสิบหก ปีเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด หรือ สอง ปีให้หลังจากที่ได้เดทดูใจกัน โดยปัจจุบันทั้งคู่มีลูกสาวสุดน่ารักสองคนเป็นโซ่ทองคล้องใจและมีข่าวออกมาต่อเนื่องเรื่องที่ กัวฟู่เฉิง นั้นโหมทำงานทำงานหนักต่อเนื่องเพื่อเปย์ภรรยาสุดที่รักและครอบครัวของเธอเดือนละเป็นหลักล้าน